โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะปุจจโย ติ นวโรกาสบัดนี้อาตมภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมบุญบารมี แก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ในธรรม เพื่อที่ท่านทั้งหลายจะได้นำไปเป็นข้อคิด ในการปฏิบัติชีวิตประจำวัน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติ แก่พระศาสนาสืบต่อไป วันนี้ เราท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ได้มาประชุมสโมสรสันนิบาตกันณสถานที่แห่งนี้ ก็ปรารภในเรื่องของการทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษาเป็นเหตุ จึงได้พากันสละกิจทางว่างงานทางเรือนปลดเปลื้อง พันธนาการแห่งจิตใจ เพื่อที่จะมาสร้างเสียซึ่งบุญกุศลที่เกิดมีขึ้น ในชีวิตจิตใจของเราท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่พิเศษ ในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ ที่เราร่วมกันบัญญัติว่าวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันอุโบสถ นอกจากจะมีความสำคัญแก่เราท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทแล้ว แม้แต่ชาวสวรรค์เขาก็ยังให้ความสำคัญในวันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในวันพระแต่ละวันขอเราท่านทั้งหลายจงเข้าใจว่า มันไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะเรา ผู้เป็นชาวพุทธเท่านั้น แต่แม้แต่บนสวรรค์เขาก็อยากให้ความสำคัญในวันนี้เหมือนกัน นั่นก็หมายความว่า บนสวรรค์เมื่อถึงวันพระ เขาก็จะลงมาตรวจตราดูชาวโลก ดูมวลมนุษยชาติว่าในวันเช่นนี้ เราทั้งหลายพากันทำอะไรบ้าง ถ้าชาวสวรรค์ลงมาแล้วเห็นชาวโลกเห็นมวลมนุษยชาติ พากันให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาสร้างบุญสร้างกุศล เลี้ยงดูบิดามารดาเอื้อเฟื้อเหล่าสำนักพราหมณ์ เขาจะมีความปลาบปลื้มยินดี ในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำคำที่เรากล่าวเป็นอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าพวกมนุษย์ ที่พากันให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา เลี้ยงดูบิดามารดาเอื้อเฟื้อเหล่าสมณพราหมณ์เหล่านี้แหละ เมื่อล้มหายตายไปเขาจะได้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ และจะทำให้สวรรค์ของพวกเขาไม่เกิดความอ้างว้างร้างเปล่าอย่างแน่นอน แต่ถ้าชาวสวรรค์เขาลงมาตรวจดูมนุษย์โลก แล้วไม่เห็นมนุษย์โลกพากันให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา ในวันพระเช่นนี้มวลมนุษยชาติไม่เลี้ยงดูบิดามารดาไม่เอื้อเฟื้อเหล่าสมณพราหมณ์ ชาวสวรรค์เขาจะเกิดความเสียอกเสียใจ เพราะเขาคิดว่าเมื่อมนุษย์ทั้งหลายไม่พากันให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาไม่สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดมีขึ้น ในชีวิตจิตใจของพวกเขาแล้ว เวลาที่มนุษย์เหล่านั้นล้มหายตายไปเขาก็จะไปเกิดอยู่ใน ทุคติภูมิมีนรกบ้าง มีเปรตบ้างมีอสุรกายบ้างมีสัตว์เดรัจฉานบ้าง มนุษย์เหล่านั้นจะไม่มีโอกาสได้ไปเกิดบนสวรรค์อย่างแน่นอนเพราะสวรรค์เป็นดินแดนของคนผู้มีบุญเท่านั้น ฉะนั้นชาวสวรรค์เมื่อลงมาตรวจดูมนุษย์โลกแล้วไม่เห็นมนุษย์โลกพาการทำบุญสุนทรธรรม เขาจะเกิดความเสียอกเสียใจเพราะเขาคิดว่าในอนาคตการเบื้องหน้า บนสวรรค์จะเกิดความอ้างว้างร้างเปล่าเพราะไม่มีใครไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดานั่นเอง ฉะนั้นในวันพระแต่ละวันพุทธบริษัททั้งหลายขอให้เราท่านทั้งหลายจงเข้าใจเถอะว่า มันไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะเราชาวมนุษย์เท่านั้นแต่มันมีความสำคัญ ไปถึงชาวสวรรค์ผู้อยู่บนสวงสวรรค์นั้นอีกด้วย แต่ที่เราท่านทั้งหลายมาทำบุญในวันพระแรม8ค่ำเดือน8ในวันนี้ เราท่านทั้งหลายก็มาทำบุญเรื่องในวันพระนั้นอีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งนั้น เราท่านทั้งหลายก็ปรารภเรื่องในวันเข้าพรรษาซึ่งใน เวลานี้อยู่ในช่วงของเทศกาลแห่งการเข้าพรรษานั่นเอง คำว่าพรรษานั้น ถ้าเราจะพูดอีกในยะหนึ่งจริงๆแล้วเราเข้าพรรษามาตลอดทั้งชีวิตเลย ตั้งแต่เกิดนั้นเราก็ได้เข้าพรรษามาแล้วตั้งแต่วันแรก เพราะคำว่าพรรษาจริงๆมันมาจากคำว่าวัสสา ซึ่งเป็นศัพท์ภาษาบาลีแปลว่าฝนก็ได้ แปลว่าปีก็ได้ ฉะนั้นในแต่ละปีนั้นมันก็จะมีฤดูกาลของการฝน และทุกๆปีเราท่านทั้งหลายก็ผ่านมาแล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีกันมา นั่นก็หมายความว่าเราท่านทั้งหลายได้เข้าพรรษามาแล้วทุกๆคนเหมือนกัน และไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมาเข้าพรรษาเฉพาะ3 เดือนเท่านี้ แต่การที่เราท่านทั้งหลาย มาทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษา3 เดือนนั้น โดยเราถือมติถือคติในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระศาสดา พระองค์ได้ตรัสเป็นพุทธบัญญัติให้พระภิกษุ ผู้บวชในพระพุทธศาสนาได้อยู่จำในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งเพื่อเปิดโอกาส ให้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรในทางพระพุทธศาสนานั้นได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ศึกษาเล่าเรียน ในหลักธรรมคำสอนของพระองค์ทั้งที่เป็นส่วน พระธรรมและก็พระวินัย และเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธบริษัททั้งหลายได้มาเข้าวัดประพฤติปฏิบัติธรรม ได้มาทำบุญสุนทรทานเพราะเนื่องจากว่า ในสมัยพุทธกาลนั้นพระท่านยังไม่อยู่จำในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้พุทธบริษัททั้งหลายไม่ค่อยได้มีโอกาส ได้ทำบุญสุนทรทานด้วยเหตุนี้เมื่อถึงฤดูกาลของการจำพรรษา พระท่านอยู่จำสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นการเปิดโอกาส ให้ฆราวาสญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้ทำบุญสุนทรทานนั่นเอง นั่นคือมติคือคติในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระศาสดาพระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ แต่ทีนี้เราท่านทั้งหลาย เมื่อเทศกาลหรือโอกาสเช่นนี้ ได้เวียนมาจบครบรอบอีกวาระหนึ่งเราท่านทั้งหลายจะทำอย่างไรดีหนอ จึงจะทำให้การเข้าพรรษาของเราแต่ละครั้งแต่ละปีจะเป็นบุญเป็นกุศลและก็เกิดประโยชน์ ให้กับชีวิตจิตใจของเราท่านทั้งหลายให้มันมากๆเราท่านทั้งหลายก็พยายามที่จะตั้งเป้าหมายตั้งอกตั้งใจ ให้ปฏิมาให้ปณิธานกับตัวเองให้สัจจะ กิริยากับตัวเองว่าตลอดระยะเวลา3 เดือนนั้นเราจะมุ่งมั่นในการกระทำคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น ในชีวิตจิตใจของเราให้มันมากๆเราจะทำบุญทำกุศลเราจะเว้นเสียซึ่งสิ่งที่เป็นอกุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล แล้วหันหน้ามาสร้างสิ่งที่เป็นกุศลกรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่เราท่านทั้งหลาย สิ่งที่ชีวิตของเราท่านทั้งหลายทุกๆคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ล้วนปรารถนาก็คือความสุข และสิ่งที่ชีวิตเกลียดที่สุดก็คือความทุกข์ทำอย่างไรเล่าความสุขจึงจะปรากฏเกิดขึ้น มีในจิตใจของเรา เราท่านทั้งหลายก็ต้องทำบุญทำกุศลนั่นเองเพราะว่าบุญแปลโดยสภาพมันก็คือความสุข ด้วยเหตุนี้เมื่อเทศกาลวันเข้าพรรษาได้เวียนบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง จึงเป็นโอกาสเป็นปัจจัยเป็นเหตุทำให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดความฉุกคิดขึ้นมา นั่นก็หมายความว่าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ให้เราถือโอกาส วาระนี้มาตรวจสอบบทบาทลีลาชีวิตของเราท่านทั้งหลายเพื่อที่จะปรับปรุง เปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการชีวิตจิตใจของเราใหม่ โดยให้ท่านทั้งหลายนั้น ทบทวนความหลัง ให้ระวังความผิดเตือนจิตของตนและก็ฝึกฝนภาวนาตลอดระยะเวลา3 เดือน แห่งการเข้าพรรษานี้ นั่นหมายความว่าในเวลาแห่งการเข้าพรรษาให้ถือโอกาสตรงนี้ ทบทวนดูความหลังเรื่องราวแห่งชีวิตจิตใจที่ผ่านมา ตั้งแต่เกิดจนถึงเดี๋ยวนี้ ว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นเราได้ กำไรหรือว่าชีวิตของเราขาดทุน ให้ตรวจสอบบัญชีงบดุลของชีวิตเราถ้าว่ามันดีแล้ว ก็ให้ถือโอกาสในการเข้าพรรษานี้พัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปถ้ามันเหลวไหล ก็ให้เราท่านทั้งหลายนั้นปรับปรุงแก้ไขวิวัฒนาการจิตใจของเราใหม่ ให้ถือโอกาสแห่งการเข้าพรรษานี้เป็นปฐมเหตุ เป็นเหตุของการกระทำคุณงามความดีแห่งเราท่านทั้งหลาย ฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายทบทวนความหลังและตลอดระยะ3 เดือนแห่งการเข้าพรรษานี้ เราทั้งหลายต้องระวังความผิด นั่นหมายความว่าอย่าไปทำสิ่งที่มันเป็นไปเพื่อโทษทุกข์สิ่งที่เป็นไปเพื่อความผิด ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแล้วจะนำพาชีวิต จิตใจของเรานั้นไปสู่สิ่งที่ดีงามได้ เตือนจิตของตนนั่นก็หมายความว่า ให้เราทั้งหลายอยู่ด้วยสติตื่นรู้อยู่ทุกขณะไม่เป็นผู้ประมาท สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเราทั้งหลายก็พยายามเตือนจิตของตน ให้ทำในสิ่งนั้นๆและเตือนจิตของตนให้ละสิ่งที่เป็นอกุศลกรรม ชีวิตของเราทั้งหลายจะดีหรือไม่ดีนั้น ก็อยู่ที่หนึ่งสมองและสองแขนของเรานั่นเองเป็นผู้กำหนดบทบาทลีลาให้กับชีวิตจิตใจของเรา ไม่มีใครนั่งไหนในปฐพีโลกใบนี้ ที่จะมาทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นได้นอกจากตัวของเราเอง ฉะนั้นเราต้องเตือนจิตของเราอยู่ตลอดระยะเวลาแห่งการเข้าจำพรรษาตลอดไตรมาสนี้ ดังที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านได้ประพันธ์ คำกลอนบทหนึ่งเอาไว้อย่างน่ากินใจว่า ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนตนแชเชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ นั่นก็หมายความว่าชีวิตของเราเราจะต้องเตือนตัวของเราเอง เตือนให้ชีวิตนี้ได้ทำคุณงามความดีละสิ่งที่ไม่ดีออกเสียใครก็ตามที่เตือนจิตของตนได้บุคคลคนนั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุด ในสมัยพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลนั้นท่านทั้งหลาย มีพุทธสาวกอยู่รูปหนึ่งท่านสามารถเตือนจิตของตนด้วยตนเอง จนกระทั่งนำพาชีวิตจิตใจของท่านไปสู่ ความหลุดพ้นจากกองทุกข์นำพาชีวิตจิตใจของตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีงามสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐล้ำ จนได้ ในสมัยนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อคราวที่พระอานนทเถระ ท่านเดินทางเข้าไปในเมืองแล้วไปพบวณิพกขอทานยาจกอยู่คนหนึ่ง เมื่อไปเห็นแล้วก็เกิดความสงสารเกิดความเมตตาต่อวณิพกขอทานคนนี้ เนื่องจากว่าคนขอทานคนนี้แกใส่เสื้อผ้าขาดขาด มีสรีระร่างกายอันมอมแมมในมือถือ กระเบื้องถือกาลาสำหรับใช้ขอทาน พระอานนท์เถระเจ้าเห็นแล้วก็เกิดความสงสารจึงได้เข้าไปหาวณิพกขอทานคนนี้ ก็เลยถามว่าเธออยากจะบวชในทางพระพุทธศาสนาไหมดูชีวิตของเธอไม่มีความสุขเลย เพราะการเป็นฆราวาสญาติโยมเที่ยวขอทานเขากินอย่างนี้หาความเจริญหาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้ บางครั้งก็อิ่มบางครั้งก็ไม่อิ่ม บางครั้งได้กินบ้างบางครั้งไม่ได้กินบ้าง วันนี้พอขอทานคนนี้เมื่อได้ยินพระอานนท์ถามอย่างนั้น ก็เลยมีใจใคร่ที่จะบวชในทางพระพุทธศาสนาเพราะรู้สึกนึกคิดว่า เมื่อบวชแล้วตัวเองก็คงจะมีอาหารที่จะยังอัตภาพให้ดำรงคงอยู่ได้ชีวิตคงจะมีความสุขมากกว่าเดิม ก็เลยบอกกับพระอานนท์เถระว่าผมอยากจะบวชเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าผมเป็นคนยากจน ผมจะหาปัจจัยที่ไหนหนอทำการอุปสมบทบวชในครั้งนี้ พระอานนท์ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกสิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวเราจะจัดการให้กับท่านเอง จากนั้นวณิพกขอทานคนนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุรูปหนึ่ง เมื่อท่านบวชแล้วอาศัยลาภสักการะในทางพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ทำให้ท่านได้ฉันอิ่มและก็นอนหลับจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ท่านนั้น เป็นผู้มีสรีระที่อ้วนท้วนสมบูรณ์มีมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์มามีสรีระร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรงแล้ว กิเลสก็เกิดขึ้นในจิตใจของท่าน โดยเกิดขึ้นว่าเมื่อเรามีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วเราจะบวชอยู่ไปทำไมหนอ เราสึกไปดีกว่า เมื่อกิเลสดึงท่านจะไปสึกท่านก็เลยเดิน เดินไปยังท้ายวัดเพราะในสถานที่แห่งนั้นท่านได้เอาเสื้อผ้าก่อนที่จะบวชไปซ่อนเอาไว้ ท่านเลยเดินไปท้ายวัดไปที่เสื้อผ้าหวังจะไปเอาเสื้อผ้านั้นแหละใส่ แต่เมื่อเดินไปถึงท่านเห็นเสื้อผ้าของท่านซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่เก่าๆขาดๆสกปรกมอมแมม ท่านก็เลยพูดเตือนจิตของท่านสอนใจของตัวเองว่า ดูก่อน ท่านผู้ไม่มียางอาย ท่านมาบวชในพระพุทธศาสนาใส่เสื้อผ้าราคาดีมีอาหารกินอันอุดมสมบูรณ์และปรารถนาหรือ ที่จะกลับมาเพื่อความเป็นฆราวาสญาติโยมเพื่อที่จะมาใส่เสื้อผ้าขาดถือกะลาเพื่อขอทานเขากินอย่างนี้ ท่านปรารถนาจะสึกไปเป็นคนขอทานอย่างนั้นหรอหรือ ท่านเตือนจิตของตน จากนั้นท่านก็เดินกลับไปยังสถานที่แห่งเดิมคือเดินกลับไปยังกุฏิท่านไม่สึก เพราะผู้เตือนจิตของตัวเอง วันหลังต่อมากิเลสก็เกิดขึ้นในจิตใจของท่านอีก ท่านก็เดินไปยังสถานที่แห่งเดิมนั่นแหละ ไปดูเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆไปดูกะลาที่ใช้ขอทานในเมื่อครั้งที่ตัวเองเป็นวณิพกขอทาน ไปถึงก็พูดสอนจิตสอนใจของตัวเองเหมือนเดิม บอกว่าตัวเองปรารถนาที่จะเป็นอย่างนี้หรือชีวิต ต้องการที่จะเกิดมาเพื่อความทุกข์ เกิดมาเพื่อที่จะขอทานเขากินหาความสุขความเจริญไม่ได้อย่างนั้นหรือนี่หรือสิ่งที่ชีวิตต้องการ ท่านพูดเตือนจิตของตัวเองอย่างนั้นแล้วท่านก็เดินกลับมายังกุฏิเพราะนาย กับความเป็นฆราวาสญาติโยม เมื่อใดก็ตามทีที่กิเลสเกิดขึ้นดึงท่านจะให้ท่านสึกไป ท่านก็เอาตรงนี้แหละเป็นบทเรียนเป็นครูสอนจิตสอนใจ เตือนจิตของตัวเองให้นึกถึงเรื่องราวแห่งความหลังที่ผ่านมาว่ามันเป็นอย่างไร ชีวิตต้องการให้มันเป็นเช่นนั้นหรือ ทุกขณะที่ท่านเดินไปยังท้ายวัดไปยังสถานที่เสื้อผ้าที่ท่านต้องเอาไว้จัดไว้ใส่ในยามที่ตัวเองสึก พระในวัดก็เลยถามท่านเห็นท่านเดินไปบ่อยๆถามว่าท่านผู้เจริญท่านไปไหน ท่านก็บอกว่ากระผมไปสำนักของอาจารย์ ท่านก็เที่ยวไปอยู่อย่างนี้เรื่อยไปจนกระทั่ง เมื่อท่านเตือนจิตสอนใจของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุด ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา หลายวันต่อมาพระทั้งหลายไม่เห็นท่านเดินไปในสถานที่แห่งเดิมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไม วันนี้พระรูปนั้นจึงไม่เดินไปยังท้ายวัดไปยังสำนักของอาจารย์ก็เลยไปถาม บอกว่าท่านผู้เจริญวันนี้ท่านไม่ไปยังสำนักของอาจารย์หรอกหรือทุกวันเห็นท่านไปนี่วันนี้ทำไมท่านไม่ไปเล่า พระรูปนี้ก็เลยบอกว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายเมื่อก่อนที่ผมไปสำนักของพระอาจารย์ ก็เพราะว่าผมยังมีความเกี่ยวข้องผมยังมีความข้องแวะอยู่กับอาจารย์แต่ตอนนี้ความเกี่ยวข้องเหล่านั้น ความข้องแวะจิตใจที่ผูกพันอยู่ในสำนักของอาจารย์เหล่านั้นผมไม่มีแล้วผมไม่จำเป็นที่จะต้องไป ที่ท่านไม่ไปเพราะว่าท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้การที่จะเวียนมาเพื่อความเป็นฆราวาสญาติโยมนั้นไม่มีแล้ว ด้วยการเตือนจิตเตือนใจของตัวเองนั่นแหละ โดยการเอาเสื้อผ้าเก่าๆขาดขาดกะลาที่เที่ยวขอทานเขากินนั่นแหละมาสอนใจตัวเอง มองดูภาพพจน์แห่งชีวิตที่ผ่านมาว่ามันเป็นเช่นไรจากนั้นก็พัฒนาอาชีวิตจิตใจของตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีเลิศประเสริฐล้ำ จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระภิกษุทั้งหลายได้ฟังก็คิดว่าพระรูปนี้โม้โอ้อวดอุตริมนุสธรรมก็เลยไปบอกกับพระพุทธเจ้า เมื่อไปบอกกับพระเจ้าพระเจ้าก็พยากรณ์ให้ว่าพระรูปนี้ที่ไม่ไปเพราะว่าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ตรงนี้ในทีชนพุทธบริษัททั้งหลายชี้ให้เราได้เห็นว่าการเตือนจิตของตัวเอง การเตือนใจของตัวเองเพื่อที่จะปรับปรุงวิวัฒนาการจิตใจของตัวเองนั่นแหละเป็นหนทางที่จะนำพาชีวิตจิตใจของเราไปสู่สิ่งที่ดีงาม ด้วยการฝึกฝนอบรมเมื่อรู้ว่าสิ่งใดดีและก็ไม่ดี ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงถือโอกาสในเทศกาลในการเข้าพรรษานั้นที่จะได้มาทบทวนความหลังระวังความผิดเตือนจิตของตนและก็ฝึกฝนภาวนา และสิ่งที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นมุ่งไปสู่ความสำเร็จ แห่งชีวิตจิตใจของเราประสบในความสุขและก็มีความเจริญ ในช่วงเทศกาลแห่งการเข้าพรรษานี้พุทธบริษัททั้งหลายต้องทำอยู่ในสิ่งสามประการ นั่นก็คือเลิกห้า อย่าสี่และก็หนีสามให้มันได้ เลิกห้านั่นหมายความว่าให้ท่านทั้งหลายเลิกทำ ผิดศีลทั้งห้าข้อได้แก่เลิกทำปาณาติบาตเลิกลักขโมยเลิกประพฤติผิดในกามเลิกพูดปดมดเท็จและเลิกเสพติดของมึนเมา อย่าสี่นั่นก็หมายความว่าให้ท่านทั้งหลายอย่าอายทำดี อย่ามีปมด้อยอย่าคอยวาสนาและอย่าพากันบ้าอบายมุขหนีสามนั่นก็หมายความว่าพยายามวิ่งหนี อกุศลกรรมทั้งสามประการได้แก่ความโลภความโกรธและก็ความหลงให้ได้ ความโลภความโกรธความหลงเป็นมหันตภัยแห่งชีวิตอันร้ายแรง ชาวโลกเขาลือกันว่าไฟที่มีความร้ายแรงที่สุดนั่นก็คือไฟโลกัน ไฟโลกันนั้นหมายความว่าจะเป็นไฟที่สามารถเผาโลกให้ไหม้เป็นจุณเผาตัวมนุษยชาติให้ไหม้ทั้งหมดได้ในชั่วพริบตา ไฟโลกันจะเกิดขึ้นได้นั้นก็อาศัยพระอาทิตย์เกิดขึ้นพร้อมกันเจ็ดดวงจะมีในอนาคตการเบื้องหน้าอย่างแน่นอน แต่ไฟโลกันนั้นจะมีเป็นครั้งเป็นคราวพุทธบริษัททั้งหลาย ไฟอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นไฟที่คุกรุ่นอยู่ในจิตใจของพวกเราและไม่มีวันที่จะดับไปจากจิตใจของพวกเราเลยไม่ว่าเราจะอยู่สถานที่แห่งไหนก็ตามทีไฟอันนั้นก็คือไฟสามกองอันได้แก่ ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะนั่นเองที่เรียกว่าราคะคิดโทสะคิดและก็โมหะคิดไฟทั้งสามกองนี้เผาไหม้จิตใจของเราอยู่ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนจะเดินยืนนั่งนอนมันก็เผาเราอยู่ตลอดเวลาทำให้ชีวิตจิตใจของเรานั้นเกิดความเดือดร้อนเกิดความนอนทุกข์มีความกระเตื้องรุมเร้าจิตใจมิวายว่างเว้นฉะนั้นชีวิตจิตใจของเราท่านทั้งหลายจะมีความสงบและความสุขได้จะต้องกำจัดกิเลสจะต้องหนีไฟสามกองอันนี้ได้ใครก็ตามทีสามารถเลิกห้าอย่าสี่ และหนีตามได้ชีวิตจะมีแต่ความสุขและก็ความเจริญอย่างฝ่ายเดียวฉะนั้นในเทศกาลแห่งการเข้าพรรษานี้ขอเราทั้งหลายจงมุ่งมั่นตั้งอยู่ในบุญในกุศลเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เราทั้งหลายได้มีความสุขดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่าสุโขปุญญสะอุจจโยแปลว่าการสั่งสมซึ่งบุญเป็นเหตุนำความสุขมาให้ดังที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นสมควรแก่กาลและเวลาท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งคุณงามความดีบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจงได้มารวมลงเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยหนุนนำส่งให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมและไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกประการอาตมภาพพระประธานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในบุญกถามาก็เห็นสมควรแก่กาลและเวลาจึงขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
มยังสาธุการังทามา